เพื่อน เมื่อวานมึงไม่ได้มาโรงเรียนเหรอ พอดีกูขี้เกียจอ่ะ กูก็เลยไม่ได้มา มึงพลาดมาก พลาด พลาดอะไรวะ ก็เมื่อวานอ่ะ โรงเรียนเชิญลิซ่ามาเต้นที่โรงเรียนเว้ย เฮ้ย เอาจริงดิ ที่พีคคือตอนจบงานพี่ลิซ่าแจกเงินให้คนละหมื่นอ่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ แล้วคือเมื่อวานครูแม่งโคตรใจดี ใครที่ตกให้ผ่านหมดทุกคนเลยเว้ย ฮะ ที่กูบอกว่ามึงพลาดเพราะว่าเขาเช็คชื่อให้เฉพาะคนที่มา กลับมาแล้วครับ นี่มันกี่โมง ทำไมเพิ่งกลับถึงบ้าน ผมติดเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ครับ กลับดึกขนาดนี้ มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงต้องโดนอะไร เตรียมตัวไว้แล้วใช่ไหม ผมเตรียมตัวมาแล้วครับ แล้วพ่อเตรียมตัวยังครับ เตรียมตัว กูต้องเตรียมตัวอะไร ก็เตรียมตัวออกจากบ้านไงครับ ออกจากบ้าน ออกไปไหน นี่มันบ้านกู ก็ออกไปหาน้องกิฟไงครับ ทีนี้พ่อก็รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าถ้าพ่อตีผม พ่อต้องไปอยู่ที่ไหน พ่อขอโทษลูก ที่กูตีมึงเนี่ย เพราะมึงเป็นลูกกูนี่แหละ กูเป็นห่วงมึง กูรักมึง กูไม่อยากให้มึงต้องเป็นเหมือนกู เข้าใจไหม คุณพอได้แล้ว ลูกมันกลัวแล้วเนี่ย สงสารลูกมัน ไม่ได้หรอกคุณ ลูกเราทำผิด ก็ต้องตีให้มันรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด โตไปมันจะได้ไม่ต้องทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ทีพ่อทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกแม่ยังไม่เห็นตีเลย แล้วพ่อทำผิดอะไร ก็พ่อโกหกแม่ออกไปหาน้องลิซ่า ออกไปทุกวันด้วย ซ้ำแล้วซ้ำอีก ยังไงคะคุณ ลูกเบลมาจากไหน ก็วันนั้นพี่ลิซ่าโทรมาแล้วพ่อไม่ได้อยู่รับสายอ่ะ หนูก็เลยรับแทน แล้วพี่ลิซ่าก็บอกว่าผัวคะผัวขาเมื่อไหร่จะมาหน้าหมันไส้ เอาโทรศัพท์มาดู ไอ้บาสมึงก็โตแล้วนะทำไมทำที่นอนเปียกอีกแล้ววะ คือป๊า มึงฉี่รดที่นอนอีกแล้วใช่ไหม ไม่ คือป๊าบาสไม่ได้ฉี่รดที่นอน ถ้ามึงไม่ได้ฉี่รดที่นอนแล้วใครจะทำที่นอนเปียก คืองี้ป๊า คือบาสจะบอกว่าบาสอะไม่ได้ฉี่รดที่นอน แล้วถ้ามึงไม่ได้ฉี่รดที่นอนแล้วใครทำ นี่ไง เวลาบาสจะอธิบายให้ฟังป๊าก็ไม่เคยฟังอย่างนี้ไง เวลาที่นอนเปียกก็ชอบมาโทษบาสฉี่รดที่นอน น้ำอย่างอื่นบาสก็มีตั้งเยอะตั้งแยะที่มันไม่ใช่ฉี่อะ เอบาสขอโทษครับ สมัครตำแหน่งอะไรคะ ที่นี่มีตำแหน่งอะไรบ้างครับ ตัดต่อกราฟิกธุรการอยากอยู่ตำแหน่งไหนล่ะ ผมอยากตัดต่อครับ ตำแหน่งงานของเราฐานเงินเดือน 15,000 บาท ตรงนี้คุณมีปัญหาอะไรไหม ผมขอ 30,000 ได้ไหมครับ 15,000 มันน้อยไปอะครับ 30,000 ไหนคุณลองบอกเหตุผลที่คุณควรจะได้รับเงินเดือน 30,000 หน่อยได้ไหมคะ ก็ผมยังเด็กเป็นนักศึกษาจบใหม่ยังไม่มีประสบการณ์ เงินเดือนก็ต้องประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าผมทำอะไรยังไม่ค่อยเป็นนะ พี่ต้องมีคนสอนงานให้ผมก่อนนะครับ แล้วคุณอายุเท่าไหร่ ผมเพิ่งอายุ 18 เองครับ อายุ 18 เป็นนักศึกษาจบใหม่ ไม่มีประสบการณ์ ยังทำอะไรไม่เป็น ฉันว่าคุณยังไม่เหมาะกับบริษัทเราเท่าไหร่นะคะ ฉันคิดว่าคนที่มากความสามารถเหมือนคุณควรจะได้งานทำที่ดีกว่านี้นะคะ งานอะไรครับ เงินเดือนเท่าไหร่ คุณอยากได้เงิน30 ล้านไหมล่ะ เดี๋ยวฉันแนะนำให้ว่าต้องทำยังไง ทำยังไงครับ
พ่อ
ว่าไงลูก
ผมจะจีบน้องข้างบ้านอ่ะ พ่อคิดว่าไง
มึงอย่าไปจีบมันเชียวนะ จริงๆแล้วมันคือน้องสาวมึงอีกคนเชียวนะ แล้วอย่าไปบอกแม่ล่ะ
เอ้า แล้วถ้าผมจะจีบน้องบ้านนี้อะพ่อ
อันนั้นก็ไม่ได้ อันนั้นก็น้องสาวมึงเหมือนกัน อย่าเผลอไปบอกแม่เชียวนะ ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นทำหน้าเครียด
แม่ ผมมีเรื่องจะฟ้อง
ๆเรื่องอะไรเหรอลูก
คือผมจะจีบน้องข้างบ้านนะแม่ แต่พ่อบอกจีบไม่ได้เพราะเป็นน้องสาวผมอีกคน
เรื่องนั้นน่ะแม่รู้ตั้งนานแล้ว
เอ้า แล้วแม่ไม่โกรธพ่อเหรอ
โกรธสิ แต่เรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้ว แม่ก็ไม่อยากไปถือสาเอาความอะไรกับพ่อเขา แล้วอีกอย่าง ถ้าแกจะจีบน้องเขานะ แกจีบได้เลย
จะจีบได้ไงอะแม่ ก็นั่นน้องสาวผมเลยนะแม่
ไม่เป็นไรลูก ถ้าลูกจะจีบอะลูกจีบได้เลย เพราะลูกก็ไม่ใช่ลูกพ่อเหมือนกัน แต่อย่าไปบอกพ่อนะ
อะไรวะเนี่ย ชิบหายกันหมดแล้ว
อาจารย์รู้ใช่ไหมผมติดศูนย์อะเย็นนี้เธอก็อย่าลืมมาสอบซ่อมกับครูนะ ผมจะไม่พูดอะไรมากนะอาจารย์ นี่10,000ทำเกรดสีผมหน่อย ครูไม่รับเงินใต้โต๊ะค่ะ ซ่อมเท่านั้น นี่อีก10,000เป็น20,000ฮัลโหล ท่านผู้อำนวยการใช่ไหมคะ มาห้องดิฉันหน่อยค่ะ พอดีมีเด็กนักเรียนลองดี อยากจะซื้อเกรดอะค่ะ ท่านผอ.ช่วยจัดการหน่อยนะคะ ยังไงนักเรียน ที่ครูเป็นสีเขาพูดว่าเธอจะซื้อเกรด4เนี่ย จริงเหรอ จริงครับ ผมต้องการเกรด4ครับ นี่นักเรียนยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าการทุจริต50,000เกรด4ครับ ครูเป็นสี เดี๋ยวไปแก้เกรดให้เด็กมาหน่อยแล้วกันผอ.เพนสี โรงเรียนเรามีภาระหนี้สินอยู่นะ แค่เด็กคนเดียวไม่เป็นไรหรอก เราก็รู้กันแค่นี้ก็พอ แต่นี่มันการทุจริตนะคะ นี่อีก50,000เปลี่ยนครูประจำชั้นให้หน่อยครับผอ.เกรงว่าผอ.จะทำแบบนั้นไม่ได้นะนักเรียน แค่นี้ก็เกินพอแล้วนะ500,000ไล่เพนสีออก เพนสี พรุ่งนี้เก็บของออกไปจากโรงเรียนนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมแบ่งคุณ200,000 เพื่อให้โรงเรียนเราอยู่รอด เราจำเป็นต้องมีคนเสียสละ
โกมูโกมูโกโมโนบิช
ตาต้าดูวันพีซด้วยเหรอ
พี่บาสไม่รู้อะไรซะแล้วหนูอะ FC ตัวยงวันพีซ
FC ตัวยงวันพีซจริงเปล่า รู้เปล่าว่าลูฟี่ผลปีศาจชื่อว่าอะไร
ผลปีศาจของพระเอก ใครไม่รู้ก็บ้าแล้ว ผลโกมุโกมุไง ผลยางยืดอะ
มั่ว ผลปีศาจของลูฟี่ไม่ใช่ผลโกมุโกมุผลยางยืด ตาต้าโดนอาจารย์โอดะหลอกแล้ว
เอ้า ถ้าไม่ใช่ผลโกมุโกมุแล้วมันเป็นผลอะไร
หืม ตอนล่าสุดออกมาแล้วไม่ได้ดูเหรอ ผลปีศาจที่แท้จริงของลูฟี่คือผลนิกะนิกะ ผลเทพเจ้าพระอาทิตย์รู้ยัง
เอ้าไม่อย่างนี้ลูฟี่ก็ใช้ท่าโกมุโกมุโนบิสไม่ได้แล้วดิ
เออว่ะ แล้วหลังจากนี้ชื่อท่ามันจะเป็นท่าอะไรวะ
ก็ท่านี้ไงนิกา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 โน
หืมวันพีซนี่ตั้งแต่รุ่นแม่ยังเป็นเด็กๆเลยนะ นี่ยังไม่จบอีกเหรอ แล้วนี่ลูกดูกันมารู้หรือยังว่าพ่อของวันพีซคือใคร ไหนเอาผลสอบเทอมนี้มาให้แม่ดูสิ นี่ครับผลสอบ สอบได้ที่หนึ่งเลยเหรอ เกรด 4ทุกวิชาด้วย ผลสอบนี่ของจริงหรือเปล่า ก็แม่บอกว่าถ้าผมสอบได้ที่หนึ่งผมอยากได้อะไรแม่ก็จะซื้อให้ใช่ไหมครับ แล้วแกอยากได้อะไรล่ะ ผมอยากได้เรือครับแม่ เรือ เรือวิทยุบังคับอะเหรอ ไม่ใช่แม่ ผมอยากได้เรือจริงๆเลยอะครับ แกจะบ้าเหรอ แกจะเอาเรือไปทำไม ผมอยากออกทะเลครับ ออกทะเล ออกไปไหน ผมอยากรวบรวมพรรคพวกให้ได้10คน แล้วก็ไปเป็นราชาโจรสลัดอะแม่ แม่ว่าแกดูการ์ตูนเยอะไปนะ หัดแยกแยะระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกของการ์ตูนหน่อยได้ไหม แต่มันคือความฝันของผมนะครับ แต่ความฝันของแกมันเป็นไปไม่ได้ไง ตอนนี้มันไม่มีโจรสลัดอยู่บนโลกนี้แล้ว ยุคของโจรสลัดมันจบไปตั้งนานแล้ว แกเข้าใจไหม ถ้าโลกนี้ไม่มีโจรสลัดอยู่จริงก็ไม่เป็นไรครับแม่ ผมเนี่ยแหละจะเป็นคนบุกเบิกยุคของโจรสลัดขึ้นมาใหม่เอง อย่ามาปัญญาอ่อนกับแม่ได้ไหม และแม่ก็จะไม่ซื้อเรือให้ลูกหรอกนะ แต่ผมสอบได้ที่หนึ่งนะแม่ แม่บอกเองว่าถ้าสอบได้ที่หนึ่งอยากจะได้อะไรแม่ก็จะซื้อให้ เพราะความฝันของแกมันเป็นไปไม่ได้ไง แล้วทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ล่ะแม่ เพราะอีกฟากของทะเล มีแต่ศัตรูยังไงล่ะ เมื่อวานครูสอนไปแล้วนะว่า1 บวก 1เท่ากับ2อ่ะทุกคนทราบแล้วใช่ไหม แต่เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนนะว่า2บวก2อ่ะเท่ากับเท่าไหร่ นายประกิตลุกขึ้นสิ ครับทำไมเวลาครูสอนเธอไม่เคยยิ้มเลยล่ะเธอไม่มีความสุขเหรอเวลาเรียนอ่ะ อันนี้ก็หน้าปกติของผมนะครูผมก็ตั้งใจจดที่อาจารย์สอนอยู่ครับไม่ต้องมาเถียงเอาเป็นว่าคาบหน้าครูอยากให้เธอปรับตัวนะ ทำตัวเองให้มีความสุขกว่านี้นะเวลาเรียนเพราะว่าเวลาเธอทำหน้าอมทุกข์เนี่ย มันจะส่งผลต่อเพื่อนๆในห้องด้วยเข้าใจนะ ได้ครับ นักเรียนทุกคนเดี๋ยววันนี้ครูจะมาอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างสมการกับอสมการนะครับ นักเรียนเนี่ยต้องรู้ก่อนนะครับว่าสมการเนี่ยมันแตกต่างกับอสมการตรงที่ นายประกิตเธอยิ้มอะไรก็เห็นครูบอกว่าผมดูไม่มีความสุขเวลาเรียนนะครับผมก็เลยยิ้มที่เธอทำอ่ะเขาเรียกว่ายิ้มประชดเขาไม่ได้เรียกว่ามีความสุข ยิ้มแบบนี้ก็ผิดเหรอครับครูผิดถ้ายิ้มแบบนี้ไม่ต้องยิ้ม เอาเข้าไปดูดูมันทำ ปล่อยให้มันตายคาห้องเรียนไปเลย